ครับอาการเครื่องซักผ้า panasonic นะครับ panasonic รุ่น na f เก้าศูนย์ บี ห้า นะครับ อันนี้คือขึ้น ว่า u สิบเอ็ด นะครับ ก็คือน้ำนะครับ น้ำทิ้ง น้ำทิ้งไม่ทำงานนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะจะเกิดจากนะครับ หนึ่งก็คือท่อตันนะครับ มันจะมีท่อข้างในเนี่ยตันนะ ท่อตันแล้วก็ อาจจะตัวน้ำตัวตัวดึงน้ำน้ำทิ้งหรือวาล์วน้ำทิ้งนะครับ อาจจะเสีย นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยวาล์วน้ำ ครับ ตรงนี้ครับวาล์วน้ำ นี่วาล์ววาล์วน้ำตัวนี้ตันครับ เนี่ยวาล์วน้ำตัวนี้ตัน นี่มันตันนะแล้วก็ ไอตัว เอ่อ ตัวดึงเนาะตัวดึงดึงเปิดน้ำทิ้งอ่ะอืม ครับ อืม ตัวดึงเปิดน้ำทิ้งครับ เนี่ยตัวดึงเปิดน้ำทิ้งตัวนี้ไม่ทำงานนะ มันไม่ดึงสลักน้ำทิ้งครับก็ ก็มีประมาณนี้ครับสองอาการที่ u สิบสอง นะครับ คือมันไม่ปล่อยน้ำทิ้งหรือท่อตันนะ ก็ต้องลองเช็คดูนะครับ